มะเมยอ่ะเกี่ยวบ้าเขียวเนี่ยต่อเหมันต้องมาจากพะโลนี่แน่นอนพะโลยี่ห้อนี้บ่ดีแล้วเนี่ยว่าพูดต้องไปเปลี่ยนละบ่ไหวบ่ไหว ใช่ครับผมเอาพัดลมที่ซื้อมาวันนั้นมาเปลี่ยนครับ
อ้าวมันเป็นอะไรเหรอครับใช้ไม่ดีหรือว่ามันไม่เย็นหรือลมไม่แรงหรือยังไงครับ
มันก็ใจดีนะครับลมมันก็จ้าแฮอยู่แต่ว่ามันเมยอย่างมาหู้อะฮะ
จริงดิมันเหม็นไหมเหรอครับ
มันไม่ใช่กีบไม้นะฮะกีบมันเหมือนอย่างกับ หาเน่านะครับอุ้ย
มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นได้นะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ เอ๊ะพัดโลนี่กับเปียแล้วมันยังเมเหมือนเดิมอยู่เนี่ยยี่เปิดเบอร์แฮตั้งไหนกับยี่เมก็เดินแฮมามาพูดแล้วมาคว้างหน้าร้านมาช่วยกันช่างนั่นละรอเอาของมาดีมาขายให้กันแล้วเนี่ย ใช่ครับผมเอาพัดลมที่มาเปลี่ยนออกมามาคืนเนอะเอาของมาดีมาขายให้กันแล้วเนี่ยมันยังเมเบอร์เดอร์อยู่เนี่ย
เอาอีกแล้วเหรอเอ๊ะมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับของของเราอ่ะมีแต่ของคุณภาพเท่านั้นนะครับ
คุณภาพคุณเพ้ออย่างยี่เปิดเบอร์แฮร์ก็ยิ่งเหมก็เดินฮะนอปะมาละ
โอ้ใจใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับเอางี้ผมขอถามคุณเหินว่าเมื่อคืนน่ะคุณเหินนอนกับใคร
นอนกับเมียผมครับ
อ๋อแล้วคุณเอาพัดลมวางส่วนไหนของห้องครับ
ป่าไต่เมียผมครับ
อ๋อเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมแนะนำให้คุณเปลี่ยนตำแหน่งที่ตั้งของพัดลมใหม่นะครับให้คุณน่ะลองเอาพัดลมไปไว้บนหัวเตียงนะแล้วกลิ่นมันจะหายเอง
แน่นะ
แน่นอนครับ
ค่ะค่ะค่ะผมจะรอดูนะครับ
อ่ะลองดูนะ
เออ โอ้คืนนี้รอมาตั้งบนหัวเตียหาเมแต่เฮ้ยโอ้แปลว่าชานี่มันหลัวลุนี่วิเคราะห์เกขนาดเลือกจีอี้มาหูทางผ่ายชามาเนาะเปิดเพราะว่าหมอเลียหมอรู้ใบหูเดะแล้วเนี่ย <laughs>